สวัสดีจ้า สวัสดียามเช้า ขอเว้านำแหน่นะจ๊ะ มานึ่งข้าวเป่าไฟเด้อ สิเฮ็ดหยังกินน้อนะคะ ใส่ข้าวใส่กระติบข้าวเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อ่า เฮาสิมาเฮ็ดแจ่วบอง เฮาสินึ่งข้าวร้อนๆกินกับแจ่วบอง ปลาร้าสับนะคะ ทำเองนักเลงพอ อ่า มักซื้อเขามากินหลาย ลองเฮ็ดกินเองเบิ่งนะคะ เป็นครั้งแรกที่เราทำนะคะ โชว์ฝีมือหน่อย ก็ใช้ได้นะ อร่อย เฮาสิเอาเครื่องทุกอย่างจะเป็นหอมแหง พริก กระเทียม ตะข่า ตะไคร้เนาะ เอามาคั่วให้มันหอมๆก่อนนะคะ คั่วให้หอมก่อนนะคะ แล้วก็นำมาตำใส่ครกให้ละเอียดละเอียดละเอียด แต่ส่วนมากเขาก็สิสับเอาเนาะง่ายๆ แต่ว่าทางนี้มื้อนี้ขอบายค่ะ ขอปั่นปลาร้า ภาษาบ้านเฮาเอิ้นปลาแดก เอาไปปั่นในเครื่องปั่น จวด มนๆเลย แล้วก็มาตำเครื่องทีหลังนะคะ แต่ส่วนมากเขาก็สิเอาไปสับเนาะ เอาปลาร้าไปสับ แล้วก็สับเครื่องลงไปให้มันละเอียด อันนี้เฮา อ่ะ ส่วนผสมเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ตำเครื่องใส่นำกัน นี่ออกมาหน้าตาแบบนี้ เป็นได เป็นตาเฮ็ดขายได้บ่พี่น้อง